สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พบกับน้องชานผู้เก่าผู้เดิมอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้น้องชานก็จะมากินนี่เลยจ้าเมนูแมงกะพรุนลวกจิ้มจ้า อืมแล้วจ้ามึงจ้าพี่น้อง มึงน้ำจิ้มนะจ้าน้ำจิ้มกับปั้นเองนะจ้า ผักกับแกล้มกับมี่ หอม แตงแล้วก็ผักซีใบเลื่อยจ้า
ห่อผัก
เฮามากินกันเลยนะจ้าเดี๋ยวขอคำอันนี้ก่อนนะจ้า ลองซิมมึงมันสิเป็นจังไดเนาะ น้ำจิ้มอ่ะ อืม รสชาติจะแซ่บแซ่บแล้วจ้ะแมงกะพรุนจะกรอบกรอบบ่เค็มเลยจ้ะ พี่น้อง จิ้มแตง บ่เค็มเลยจ้า หยิบไปอันใดก็มีแต่ตอนใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง หืมทำยังไงตอนยังไงแบบนี้เลยจ้า หอม เพิ่มน้ำจิ้มจ้ะ มื้อนี้น้องชานขอตัวลาไปกันแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า